สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ BNS แล้วก็ B&S Channel วันนี้จะมาเปิดแพ็ค 1,800 บาท เป็นตำนานท็อป 50 นะครับ เห็นคนอื่นเขาเปิดกันหลายคนแล้ว เดี๋ยวผมไปเปิดมั่งดีกว่า โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดูกันเลยครับผม ใครยังไม่กดไลค์กด Subscribe นะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะ สำหรับ Channel BNS โอเค ซื้อเรียบร้อยนะครับ 1 ใบ สั้นๆ ใบเดียวคลิกเดียวนะครับ 1,800 บาทแล้วก็จบเลยนะ ผมดูไฟแล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7 ไป ปอลป็อกบา XI นะครับ คุ้มไหมวะ ไม่น่านะ <laughs> แม่งเอ้ย 933.7 นะครับ โอเคก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็พบกันใหม่กันนะครับ คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ลืม สวัสดีครับ